สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็นี่เป็นการพยากรณ์ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ก็แป้งจะเริ่มแบ่งเป็นทั้งหมดสามสถานะให้มันละเอียดมากขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันทั้งคนโสดแล้วก็คนคุยแล้วก็คนมีคู่ค่ะอ่ะมาดูไพ่กันเลยค่ะ ขอดูคนโสดก่อนนะ ขอเริ่มที่คนโสดก่อนนะคะ คนโสดชาวธาตุน้ำขอไพ่พลังงานของคุณ อุ๊บ คนโสดชาวธาตุน้ำค่ะ ขอไพ่พลังงานของคุณค่ะ คนโสดชาวธาตุน้ำมีนกรกฎแล้วก็พิจิก ขอไพ่พลังงานของคุณค่ะ คนโสด ว้าว Wheel of Fortune ค่ะ ไพ่ใบนี้ถ้าถามถึง energy ของคุณมันต้องแบ่งแยกอย่างนี้ว่า energy ของคุณเนี่ยอาจจะอยู่ในโมเมนต์ที่ว่าคุณรอให้โชคชะตาเป็นตัวนำพาความรักความสัมพันธ์ของคุณมาให้ คุณจะไม่ลงไป เอ่อเขาเรียกว่านะ ลงไปจัดการความสัมพันธ์นี้ด้วยตัวคุณเอง คุณรอให้พรหมลิขิตเป็นตัวดำเนินการคนรักคนนั้นมาให้คุณเท่านั้น สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้าง คนโสด เข้าใจแล้วทำไมถึงรอพรหมลิขิต โอ้ my god ใบแรกสามดาบเลย ต่อจ้ะสิบดาบ เพิ่งอกหักมาใช่ไหมเนี่ย ในบางคนบางท่านบางกรณี หรือฝังใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เอามากๆนะคะทั้งเหนื่อย เหนื่อยเข็ด เจอบางคนเจอเรื่องราวความรักสามเศร้ามา เหนื่อยมาก เข็ดมาก เจ็บมาก บางคนเหมือนไปเป็นโควิดมาแล้วกลับมาแฟนบอกเลิก อันนี้ในบางคนบางท่านบางกรณีก่อนนะ เหนื่อยมาก เจ็บมาก อืม เหนื่อยแล้วก็เจ็บแล้วก็เหนื่อยไปหมด ถามว่าสนใจใครไหมตอนนี้ไม่ค่ะ เฉยๆ บอกแล้วรอพรหมลิขิตสถานการณ์ปัจจุบันของคุณเพิ่มเติมและมีใครแอบชอบหรือรู้สึกดีกับคุณไหม หรือมีใครอยากบอกอะไรกับคุณหรือเปล่า มีค่ะ มีคนสนใจในตัวคุณค่ะ เป็นคนใกล้ตัวอาจจะเป็นคนที่ทำงานนะคะ หรือว่า เอ่อ คนที่เคยรู้สึกดีกับคุณนะคะ คนที่เคยรู้สึกดีกับคุณ อืม The Magician ไปแอบชอบหมอดูกันที่ไหนวะ <laughs> หยอกเล่น แต่ก็เออประมาณนั้น แต่ก็เอาเป็นว่ามีคนที่เออเขารู้สึกดีกับคุณนะคะ มี มีคนที่แอบชอบคุณอยู่ เป็นคนใกล้ตัวคุณ บางคนเป็นเพื่อน เป็นเพื่อน บางคนเป็นคนที่แบบญาติพี่น้องพามา แต่เขาแอบชอบคุณโดยที่แบบเหมือนเป็นเพื่อนของน้องชาย เป็นเพื่อนของน้องสาว ประมาณนี้ เป็นเพื่อนของน้องชายของน้องสาว แล้วมีความรู้สึกดีกับคุณ คุณอาจจะยังไม่รู้นะคะ ในบางคนบางท่านอาจคุณอาจจะเจอคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่แต่งงานแล้ว เขาอาจจะรู้สึกดีกับคุณแล้วก็แอบชอบคุณนะคะ เออ อืม อือฮึ อืม อ่ะ แต่อีกนิดนึงนะ สถานการณ์ของคนธาตุน้ำคนโสดก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนที่เคยถึงกระทั่งแม้แต่งงานมาแล้วถูกไหม แต่งงานมาแล้วหรือเปล่า แต่งงานมาแล้วนะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่าเคยเจอเรื่องรักสามเศร้า มีมือที่สามเข้ามา รักซ้อนเข้ามาหรือเปล่า ในความสัมพันธ์นี้ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเสียใจ และยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจจริงๆ อืม แต่ดูแล้วคนคนนี้ที่เขาแอบชอบคุณเขากำลังจะเข้ามาแล้วนะ ดูแนวโน้มก่อนดีกว่า แนวโน้มของชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก คนโสด จริงๆด้วยค่ะ คนที่เขาแอบชอบคุณกำลังจะเดินทางมากำลังจะเข้ามาหาคุณแล้ว เขากำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วค่ะ แต่ท่าทีที่เขาเข้ามา มันเหมือนกับว่า ท่าทีที่คนใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ย มันเหมือนกับว่า เออเขายังไม่เข้ามาเต็มตัวเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเขาก็ดูสถานการณ์ออกว่าคุณเองก็คงยังไม่พร้อมกับความสัมพันธ์ใหม่ ใดๆเลยในตอนนี้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือว่าหลังจากนั้นพอเขาเข้ามาเขาก็จะเงียบๆไป แต่ก็ยังมีการได้พูดคุยกับคุณอยู่นะ ยังมีการได้พูดคุยกับคุณอยู่นะคะ แต่ตัวคุณเองเหมือนก็ยังไม่พร้อม ยังบอกเขายังไม่พร้อม ยังไม่คิดที่จะ move on แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอใช้เวลากับเรื่องนี้สักพัก และในที่สุดหลังจากนั้นพอคนนี้เข้ามา คนรักเก่าคุณจะกลับมา อืม นี่คือสถานการณ์ต่อเนื่องที่คุณจะเจอ พอคนรักเก่าของคุณจะกลับมา ชาวธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกคนโสด มันยังไง เอาอย่างนี้เลย เอ่อกรณีแรกถ้าคุณอาจจะเป็นคนที่ เป็นชาวธาตุน้ำแล้วเพิ่งโสดหมาดๆ เพิ่งเลิกกับแฟนมาหมาดๆนะ แล้วมันจะมีใครอีกคนใหม่เข้ามา แต่ว่าแฟนเก่าของคุณจะกลับมาขอคืนดีคุณแล้วกลับไปเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิม เท่ากับว่าอันนี้กำลังดูสถานะของทั้งคนโสดและคนคนมีคู่เหรอเนี่ย ไม่ใช่ อ่ะสรุปอย่างนี้เลยก็คือว่าชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ สรุปเลยก็คือว่าตัวคุณค่ะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎแล้วก็พิจิก เอ่อ คุณเองจะเรียกว่าอะไรอ่ะ จะมีคนใหม่ที่เข้ามาแหละ แต่เขาก็เข้ามาคุณได้ไม่สุด เพราะคนรักเก่าคุณจะกลับมา อืม แล้วความสัมพันธ์กับคุณกับคนรักเก่าจะไปในทิศทางที่ แฮปปี้กันมากขึ้น <laughs> ไม่งงนะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ กับ เอ่อ คำแนะนำให้กับคุณชาวธาตุน้ำคนโสด โอเค สถานการณ์ของคุณมันคือการ restart ใหม่ restart ใหม่ทั้งหมดเลย ไพ่ใบนี้หมายถึงว่า กับสถานการณ์ที่มันกำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งอ่ะ ไพ่แนะนำว่าให้คุณเริ่มเรียนรู้กับมันใหม่ อย่าใช้ประสบการณ์เดิม ในการจะคบใครหรือจะคุยกับใคร แม้กระทั่งกับคนรักเก่าที่จะกลับมาก็ตาม อืม นะคะ ทิ้งอคติเก่าๆไป ลองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ กับความรู้สึกใหม่ๆ ที่จะเข้ามา ด้วยเหตุและผลนะ อืม โอเค ประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคนโสดค่ะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกสถานะไม่ชัดเจนจ้ะ ดูไพ่พลังงานคุณกันเลยค่ะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎแล้วก็พิจิก สถานะไม่ชัดเจนของคุณ ห้าดาบนะจ๊ะ พลังงานคุณเป็นห้าดาบ คุณทิ้งคนนี้ยังไม่ได้ คุณรู้สึกยังอยากเรียนรู้กับเขา รู้สึกว่ายังอยากคุยกับเขาต่อไป ยังอยากรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขา ทั้งที่คนรอบข้างของคุณหรือใครก็ตามอาจจะบอกคุณว่า เอ้ย ดูให้ดี อะไรอย่างเงี้ย เออ ลองหาข้อมูลเพิ่มจากเขาอีกนิดนึงดิ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าบางคนอาจจะคัดค้านไม่ให้คุณแบบ เฮ้ย อย่าไปคบเลยคนนี้ อย่าไป อย่าไปสนใจ อย่าไปอะไรเลย เขาน่าจะยังไม่จริงใจนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาทีนี้ดูกันต่อ สถานการณ์ปัจจุบันของชาวธาตุน้ำ สถานะไม่ชัดเจนค่ะ บางคนคบกับคนที่อายุน้อยกว่ามากๆเลยหรือเปล่า อืม สถานการณ์ปัจจุบันของคุณค่ะ คุณยังคุยกันอยู่ ยังคุยกันอยู่ ยังมีการพูดคุยกันอยู่นะคะ เอ่อ Magician คืออะไร โอเคค่ะ เข้าใจได้ คืออย่างนี้คุณ คุณยังคุยกับเขาอยู่ แต่เป็นลักษณะที่เหมือนกับเรียกว่า เอ่อ เป็นเพื่อนกันไปก่อน ยังไม่มีอะไรคืบหน้าหรือว่าเปลี่ยนแปลง คนคนนี้เหมือนกับว่าเขาเวลามีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วทำให้คุณรู้สึกไม่แน่ใจในตัวคนนี้ อืม แล้วเขาจะกลับเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามัน มันดี มันดีอีกครั้งเสมอเลย มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้เหมือนเขากักกักคุณเอาไว้เนี่ย สี่ สี่ เอ่อ เรียกนะ สี่เหรียญนะคะ มีการกักกักกันเอาไว้ แล้ว Magician ออกมาบอกอีก Magician เป็นไพ่ของการที่เขาทำสำเร็จด้วยนะ เอา เอาคนนี้ข้างหน้า ข้างหลัง อ่ะ ถูกไหม Magician คือไพ่ของการที่ เมื่อคุณจะหายไป เขานำคุณกลับเข้ามาในชีวิตได้ทุกครั้ง คือเขาทำสำเร็จทุกครั้งอะนะคะ สถานการณ์ของพวกคุณยังเป็นแค่เพื่อนพี่น้องกันไปก่อน ยังไม่มีอะไรที่มันคืบหน้า คืบหน้าไปกว่านี้ ทีนี้ดูกันต่อเลยค่ะเขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณสถานะไม่ชัดเจน บางท่านคุยกับชาว เอ่อ ราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ อืม เขาคิดยังไงกับคุณเหรอ เขายังอยากคุยกับคุณต่อแน่นอนนะ อันเนี้ยความรู้สึกในใจของเขา สิ่งปรารถนาที่เขาอยากทำ อยากให้กับคุณคือ คือเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ไปแบบเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เขาไม่ชอบเรื่องราวทะเลาะ ห้ามทะเลาะ ห้าม toxic ไม่เอา ไม่ ไม่ชอบนะคะ ไม่ ไม่เอาเรื่อง toxic หรือเรื่องที่ไม่สบายใจนะ ไม่เอานะคะ แล้วก็เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาไปไหนจากคุณไม่ได้เลยทุกครั้งที่ ที่เขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่แน่ใจในความสัมพันธ์เนี้ย เวลาที่คุณจะหายไปจากเขาอะ หรือคุณต้องการที่จะแบบพอแล้วยังไม่เห็นได้ commitment สักที เขาเองก็ไปจากคุณไม่ได้เหมือนกันจ้ะ ไปไม่ได้เหมือนกัน ต้องบอกอย่างนี้ว่าไปไม่ได้เหมือนกัน อืม ไปไม่ได้เหมือนกัน สิ่งที่เขาต้องการคือค่อยเป็นค่อยไปได้ไหมในความสัมพันธ์เนี้ย เขาต้องการเท่านี้นะคะ เขาเหมือนย้อนแย้งนะ เขาเหมือนอยากบอกคุณว่าอย่าหายไปเลย อย่าหายไป แต่ตัวเองกลับเป็นคนชอบหาย หรือเปล่า ทุกอย่างเป็นการสลับกันได้นะคะ อืม อ่ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับสถานะไม่ชัดเจน บางท่านคุยกับชาวราศีธนู บางท่านคุยกับชาวราศีกันค่ะ เอ่อ ห้าเหรียญ The Emperor The Fool เออ ความสัมพันธ์ของคุณยังเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอยู่ค่ะ ยังเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอยู่ ความสัมพันธ์ของพวกคุณมีเกณฑ์ที่จะเงียบหายกันไปอีกแล้ว หายกันไปอีกแล้ว น้อยอกน้อยใจกันไปเห็นอะไรบางอย่างในโซเชียลของกันและกัน ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ เขาไปเห็นอะไรบางอย่างในโซเชียลของคุณหรือคุณก็ได้ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้คุณเงียบกันไป ไม่เคลียร์กันด้วยนะ ไม่ได้เคลียร์กันด้วยนะคะ แล้วก็เงียบกันไปอีก ไม่ได้เคลียร์กันด้วยว่าเรื่องราวในโซเชียลนั้นจริงไหม สิ่งที่ไปเจอไปเห็นมันจริงหรือเปล่า ไม่ได้เคลียร์กัน แล้วก็เงียบกันไป เงียบหายกันไปนะคะ ไพ่ The Fool ไพ่บอกว่าเป็นเดือนแห่งการไม่ได้แคร์ความสัมพันธ์กันเท่าไหร่ คุณก็ไม่แคร์ เขาก็ไม่แคร์ แล้วก็เงียบๆกันไปนะคะ เอ่อ ปัญหาน่าจะมาจากเพื่อนของเขาใครคนหนึ่งค่ะ ที่มาทำอะไรหรือมาเม้นอะไรหรือทำอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ตรงนี้ อือฮึ เขาคิดยังไงกับคุณเนาะ ตอนนี้เหมือนเขาต้องการจะควบคุมความสัมพันธ์อย่างเดียวเลยนะ เขาอยากต้องการควบคุมความสัมพันธ์เนี้ยแบบจริงๆจังๆเลยนะคะ คือขอให้ไปตาม step เขาได้ไหม ขอให้ไปตาม step ของเขาได้ไหม แต่ใจนึงก็ไม่อยากให้คุณไปไหน แต่ตัวเองชอบหาย อย่างที่บอกไป อืม ทุกๆครั้งเวลาที่เขาคุยกับคุณแล้วมันเหมือนกับแบบ เฮ้ยมันใกล้แล้ว อีกนิดเดียวละ มันจะใช่ มันจะได้ commitment ละ เขาเองชอบเป็นคนตัดสัมพันธ์ อืม เพราะอะไรใบหนึ่งเขายังให้ความมั่นคงกับคุณไม่ได้หนึ่ง เพราะอะไร เดท เขาอาจจะเป็นคนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์เก่ามา แล้วก็หมดความมั่นใจในการที่จะดูแลใครหรือคนใหม่อีกแล้ว Strength เอ่อ เหตุผลที่สามคือ ยังหวนคิดถึงคนรักเก่าอยู่ และยังคิดว่าคนรักเก่าจะกลับมา นี่คือเหตุผลของเขาทั้งสามช้อยค่ะ คำแนะนำกันดีกว่าจ้ะ คำแนะนำคนสถานะไม่ชัดเจนชาวธาตุน้ำ สองเหรียญ สถานการณ์ที่มันจะสามารถไปได้อยู่เรื่อยๆคือคุณคงจะต้องลุกขึ้นมาจัดการกับ จัดการกับตัวเองก่อนเลย เนี่ยไพ่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาสองเหรียญ เป็นไพ่ธาตุดินหมายถึงต้องใช้เหตุและผลคุณต้องลุกขึ้นมาจัดการกับตัวเองก่อนเลยจัดการกับตัวเองคืออะไรจัดการกับตัวเองก่อนเลยว่าทุกวันนี้ที่อยู่กับสถานการณ์ตรงนี้มัน toxic มากน้อยเพียงใดคุณไหวไหมที่จะไปต่อแล้วคนคนนี้ตอบโจทย์กับคุณไหมในอนาคตที่คุณคิดว่าเขาจะเป็นแฟนที่ดีหรือเป็นคู่ชีวิตหรือพัฒนาเป็นคู่ชีวิตที่ดีกับคุณได้ ไพ่บอกว่าคุณถามตัวเองก่อนว่าคุณต้องการความสัมพันธ์แบบไหนกันแน่ พอคุณได้คำตอบแล้วคุณจะรู้เลยว่าโจทย์ที่คุณจะคุยกับเขาต่อคือเรื่องอะไร อืม นะคะ อ่ะ ก็โอเคค่ะ สถานะไม่ชัดเจน ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎแล้วก็พิจิกค่ะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคน มีคู่ <laughs> โสดอะไรล่ะคนมีคู่จ้ะ ขอไพ่พลังงานของคุณคนมีคู่ชาวธาตุน้ำค่ะ คิงถือเหรียญ อืมพลังงานของคุณหนักแน่นพอสมควรนะถ้าเป็นไพ่ใบนี้ หนักแน่นในเรื่องของความรักจริงจังในเรื่องของความรักตอนนี้มากๆแล้วก็มองไปถึงอนาคตไกลๆเลยในการมีคู่ของคุณครั้งนี้ สถานการณ์ปัจจุบันของคุณ คนมีคู่ชาวธาตุน้ำเจ็ดค่ะ มีปัญหาทะเลาะกันหวาดระแวงกันในเรื่องของมือที่สามมาโดยตลอดค่ะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณคุณอาจจะเจอคนที่เจ้าชู้มาก่อนหรือตัวคุณเองนั่นแหละที่เจ้าชู้ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ชาวธาตุน้ำ ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะอืมความสัมพันธ์ของพวกคุณเหมือนกับตอนนี้มันแบกอะ แบกเรื่องปัญหาเก่าๆเดิมๆที่เคยสงสัยกันเคยมีปัญหากันไม่ว่าจะมีก่อนหน้านี้ถ้าคนรักของคุณเป็นคนเจ้าชู้ก็อาจจะแบบปวดหัวก็เรื่องของความเจ้าชู้ของเขาและเกิดความหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลาทำให้ชีวิตความสัมพันธ์ของพวกคุณจะพัฒนาต่อจะพัฒนาต่อ ในอนาคตไปเรื่อยๆเรื่อยๆลงหลักปักฐานก็มันยากอันนี้เนี่ยบางคนบางท่านนะคะ ทีนี้ดูกันต่อว่าเขาคิดยังไงกับคุณค่ะเขาคิดยังไงกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก บางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ โอ้ชัดมากเลยชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกถ้าคุณเป็นโหมันมีเกณฑ์ที่ อ่ะแป้งจะอ่านเป็นสองกรณีถ้าใบถ้าไพ่แบบนี้ออกมาเนี่ย ทั้งสิบเหรียญหนึ่งถ้วย Temperance แล้วก็ Page of Cups เขาต้องการอะไรจากคุณเหรอเขาต้องการความมั่นคงจากคุณต้องการเงินต้องการความรักจากคุณต้องการความเอาใจใส่ดูแลจากคุณ ต้องการลูกจากคุณ และต้องการให้คุณมีอารมณ์ภาวะอารมณ์ที่เย็นลงกว่านี้ อันนี้กรณีแรกก่อนนะเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยหมอทำไมอ่ะเราทำไม่ดีตรงไหนทีนี้มาดูอีกกรณีหนึ่งนะคะถ้าเกิดคุณเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำ เขาต้องการอะไรจากคุณ อ่ะ จริงๆเขาต้องการหมดเลยทั้งอาจจะต้องการในเรื่องของความ เอ่อมั่นคงอยากให้พัฒนาความมั่นคงมากไปกว่านี้ อยากให้ คือต้องการเห็นคุณ มีตำแหน่งที่การงานที่ดีมีอะไรที่สามารถพัฒนาต่อยอดไปได้ นะคะ อืม เออมากไปกว่านี้ แล้วก็ อาจจะช่วงนี้คุณอารมณ์อ่อนไหวง่ายหรือเปล่ามันก็เลยทำให้เขารู้สึกคุณเด็กอยากให้คุณลดอารมณ์อ่อนไหวตรงนี้ลง นะคะ อืม อืมประมาณนี้เลย เขาอยากให้คุณทำอะไรอ่ะ คนคนโสดคนมีคู่ แฟนของคุณอยากให้คุณทำอะไรให้ ให้ให้เขา อืมน่าจะเป็นการปรับในเรื่องของอารมณ์และความอะไรที่มันไม่แน่นอนหยุดคิดเรื่องจุกจิกต่างๆสักทีจบพอแล้วยังไงฉันก็รักเธอ ฉันคิดจะเลือกเธออยู่ละฉันเลือกเธอแน่นอนเราเลือกกันมาตั้งนานแล้วแต่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยเป็นคนเจ้าชู้หรือวุ่นวายแบบ ทำเรื่องปวดหัวให้กับคุณ อืมนะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ โอ้โหเรื่องอารมณ์ยังไม่จบ มีการทะเลาะกันแบบกระทันหันหรือมีปัญหาในเรื่องของการเงินที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันบางคนมีหนี้ หนี้สินที่เคย ก่อไว้จะกลับมาหรือปัญหาอะไรเรื่องเกี่ยวกับการเงิน จะกลับมาเป็นปัญหาเดิมๆแล้วทำให้พวกคุณมีเหตุต้องระหองระแหงกันทะเลาะกันในเรื่องของการเงินแน่นอนการเงินไม่พอ The Lover บางท่านคุยกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนบางท่านคุยกับชาวราศีกันลัคนากันการเงินไม่พออีกนะเรื่องความรักรักซ้อนเข้ามาอีกนะคะเออเหตุทะเลาะกันเข้าไปอีกแล้วคราวนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะหันหลังให้กันไปเลยหันหลังให้กันไปเลยนิ่งเงียบไปเลยแล้วคราวนี้จะทะเลาะกันอีกครั้งหนึ่งยังไม่จบไม่สิ้นในเดือนนี้ เรื่องที่เพ้อฝันจินตนาการต่างๆเต็มไปหมดเลยค่ะเดี๋ยวหยิบโยงเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาบางคนมีลูกแล้วก็จะหยิบเรื่องลูกออกมาไม่เคยดูแลลูกไม่มีเวลาเต็มไปหมดเลยนะคะแต่ไพ่ก็บอกว่าสุดท้ายแล้ว เนี่ยมันจะมีแต่การน้อยอกน้อยใจกันในเดือนนี้น้อยอกน้อยใจกัน พูดกันไหม พูดกันน้อยมากคุยกันน้อยมาก แต่เอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วการเป็นครอบครัวหรือการเป็นคนรักกันยังอยู่ค่ะ เออมันจะยังไม่ไปไหนนะ อ่ะทีนี้ดูกันต่อนะจ๊ะกับคำแนะนำของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก The Star เห็นไหม The Star ไพ่ใบนี้ บางท่านคุยชาวราศีกุมลัคนากุมให้เห็นก่อน ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการ แห่งการเยียวยานะระดับท็อปของเขาเลย แต่ถ้าในในในพลังงานที่อ่าน ของเอา adapt ทุกอย่างรวมกันในการอ่านใบนี้แนะนำเรื่องเดียวเลยคือว่า ทุกครั้งที่คุณเจ็บปวดกับเขา ทุกครั้งที่คุณรู้สึกแย่กับเขา คุณต้องรีบฮีลตัวเองให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะรักษาสถาบันครอบครัวของคุณเอาไว้ให้ได้ สถานะของความเป็นแฟนของคุณเอาไว้ให้ได้ให้จงได้ค่ะ อืม ประมาณนี้เลย ประมาณนี้ เอานะต้องทำได้สิ อ่ะนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะรายละเอียดนะคะ ก็ขอบคุณมากสำหรับทุกการติดตามนะทุกคน สวัสดีค่ะ